โยโยโยบ่ายสามโมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ วี ไอ พี ขอบคุณ เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับหนึ่งคู่ที่เลือกมาคลึงเน้นทีมเดียวครับไปที่เวลาตีสองตรงนะครับฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ครับสปาร์ตา รอตเทอร์ดัมอันดับสิบเปิดบ้านเจอกับเอมเมนอันดับสิบแปดทีมบ๊วยนะครับสปาร์ตาเนี่ยมีอยู่เก้าคะแนนครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้ พี เอส วี ไอโอเฟนมาศูนย์ต่อหนึ่งนะครับตัวหลักเหมือนเดิมครับมีอาเดียลอาอุสซารีไบอันสมิธนะครับเดรอยดูอาเต้ครับข้างหน้าเป็นเลนาร์ดไทยเหมือนเดิมฝั่งของทีมเยือนอย่างเอมเมนเนี่ยมีแค่สามคะแนนนะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับอาแจ็กซ์ไปเละเทะศูนย์ต่อห้านะครับแนวรุกนำโดยไซมอนทิปบริงยันโคยานเซ่นนะครับไมเคิลเดลิวครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับสปาร์ตารอตเทอร์ดัมเปิดบ้านถล่มห้าประตูต่อหนึ่งนะครับคือคืนนี้แน่นอนสปาร์ตารอตเทอร์ดัมถูกยกให้เหนือกว่านะครับคือปัญหาของเอมเมนคือเกมรับเลยครับฤดูกาลนี้เล่นมาสิบนัดเสมอสามแพ้เจ็ดยังไม่ชนะใครนะครับมาเจอกับสปาสปาร์ตารอตเทอร์ดัมครับที่เป็นบอลคือถ้าดูสถิติเป็นบอลบ้านใครบ้านมันอยู่แล้วครับและเป็นบอลที่ดุในบ้านอยู่แล้วครับดังนั้นคืนวันนี้เชียร์ไปที่สปาร์ตารอตเทอร์ดัมครับผมมองว่าเล่นในบ้านเจอบ๊วยทั้งทีครับจะเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับให้เชียร์สปาร์ตารอตเทอร์ดัมเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย